มีคนถามเข้ามาค่ะว่า 地球世界 และ 人间 ที่ทั้ง3คำต่างก็แปลว่าโลก แตกต่างกันยังไงคะ วันนี้หงหล่าวซือและหล่าวซือพี่ฮั่นจะมาไขข้อข้องใจนี้ให้ค่ะ 地球แปลเป็นภาษาไทยนั่นก็คือโลก แปลเป็นภาษาอังกฤษก็คือ Earth ค่ะ เป็นชื่อของดาวเคราะห์ในระบบสุริยะจักรวาลดวงนี้ที่เราอาศัยอยู่นี่เองค่ะ เรามาดูตัวอย่างการใช้กันค่ะ สิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลก地球上的生物มหาสมุทรแปซิฟิกเป็นมหาสมุทรที่ใหญ่ที่สุดในโลก太平洋是地球上最大的海洋。
ส่วนคำว่า 世界แปลว่าโลก ตรงกับคำว่า world ในภาษาอังกฤษนั่นเองครับ ยกตัวอย่างเช่น ประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลกนี้คือประเทศใด世界上最大的国家是哪个国家หรืออีกตัวอย่างหนึ่งครับ ในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดที่อมตะ这个世界没有什么东西是永恒的อีกคำหนึ่งคือคำว่า人间人间แปลว่าโลกมนุษย์ ยกตัวอย่างเช่น ความอบอุ่นในโลกมนุษย์人间的温暖สิ่งที่สวยงามที่สุดในโลกมนุษย์คืออะไร人间最美的是什么ถ้าสนใจอยากจะเรียนภาษาจีนกับหงหล่าวซือหรือหล่าวซือพี่ฮั่นสามารถคลิกเข้าไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ครับ